ที่ที่เป็นมเหสีของพระราชา เห็นนางหมาขาววิ่งเข้ามาหาเช่นนั้น จึงรีบสั่งออกไปว่าแม่มึงมาเนี่ย ไม่ใช่เลย หมาจะได้นั้นมาหาข่อยมาเนี่ยเจ๊เจ๊ เจ๊นะ เป็นหมาจะได้จะเรียกเขามาหาคนนั่นน่ะขีดยาไปแล้วเนี่ยเขาจะแขวหักสิว่าฆ่าข่อยสติเขาจะมากัดข่อยเนี่ยสิว่าเป็นบ่อน้ำกันสติไปแล้วนี่
เอาลูกหลาเจ้าไม่เห็นเมเจ้าคือไหลไปจังสันเนาะเจ้าจำเมบ่ได้ติลา
ป้าพ่อ แม่มันตะใส
เอากะเมมาเขาคนเลี้ยงคนเจียเจ้านั่นดีเจ้าจำเมบ่ได้ติข้าม
แม่ผู้ขาเป็นพระราชาผู้เด้อบ่เคยว่ามีแม่เป็นหมาจะเจอเด้อ
โอ้ยจะมาเบาไปไล่ต่างจังสันตอนนี้เจ้าได้มาอยู่ในเวียงในวังมาอยู่ในพระราชฐานแล้วติลา
โอ้ยจะได้สิได้มาหาว่าข่อยนี่เป็นลูกหมาข่อยเป็นลูกคนคนน่ะ มันสิหนีกันหนีนะหมาคนเนี่ยต้องเป็นขี้เหี้ยนแล้วบ้างเนี่ย ตั้งแต่ขี้เดียนต้องแขวต้องลำได้เหนือหยดหยดโอ้ตาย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 มันมาขี้เดียนมา
เอา ลูกหลานโลกคำเอ้ยอย่าทวาจังสันเจ้าเจ้าอยู่นี่จะจำแม่ชื่อแม่บ่ได้ติลูกหลาแม่ที่เขาเลี้ยงเพียแก่มามเจ้าน่ะดีอยู่ในปุ่งในป่านั่นแม่ลูกหลา
มันสิแม่มันจังไหน แม่มันจะทางไหน
เอา
เพราะว่าเคยมีแม่เป็นหมาจะเกียดอกยาสัตว์มาแล้วน้ำเสียในรักษาสัตว์สัวเหมือนบ่เจียมกับล่างหัวภาษาหมาขี้เหี้ยนจะไม่บอกเป็นแม่กูเฝ้าหนีเด้อ ขันว่าเฝ้าหนีแล้วมึงตายก็มองนี่เหมือนหมาจะเชื่อ
โอ้ยอย่าทวาจังสันลูกหลาเจ้าเทเมียไปใส่อย่าว่าเป็นตัวหลายบ่อยากอายประชาหรือ
จะไอ้อย่างคนจะเชื่อว่าใครมีแม่เป็นหมาดอกมีแม่เป็นหมาสี่หลายคน
อยากอายคนแม่อยากอายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้พนังฟังเทศฟังในลูกหลานจะแม่เป็นผู้เลี้ยงผู้เกียรเจ้าอยู่ในกลางดงพุ่งป่าละดีเจ้าจับ
แม่อยู่ใส
อยู่ในป่าในลูกหลา
แม่เป็นพระราชาว่ามันมีแม่เป็นหมา นั่งในไงกันสิมาหาตัวข่อยเป็นลูกว่าเนี่ยแม่อะ
ก็แม่นแม่นี่ตัวเป็นผู้เลี้ยงเพียแก่มามเจ้าจะได้จนใหญ่มากปานนี้แม่ลูกคำเจ้าจำบ่ได้ต
มันสิหนีกันหนีเด้อวันนี้กูจะบอกว่าต้นน้ำห้อนฮะหวังมือนี้ได้หมาจะซื้อเนี่ย
ี โอ้ยอย่าเห็นบาปอย่าเว้นแม่ไรทอ
ถ้าเป็นขี่เหี้ยนก็ก็กระป๋อง ถ้าเข่าหมาจะได้ไปเหม็นไปปุ๋ยแถ
เอาหมากะแม่นแม่เจ้าตะลูกหลา
ว่าไม่เคยมีแม่เป็นหมาจะเชื่อหรอ
อย่าบอกไปทัวหลายคำเอ้ยตะกี้กะแม่นแม่ต้นยำข้าวหมกแม่นี่จกข้าวปอนแม่นี่ตกพระอ้อมตอมพระจีตีพระเหี่ยวเลี้ยงเจ้าจะได้น้อยจนใหญ่จะว่าเจ้าได้เป็นสาวปานีตะลูกครับ
ป้าโต ที่ไม่ได้ตกผาขีดที่พยายามให้คนจังไหนหมาจะเชื่อ หมาจะเชื่อหมาจะเชื่อ มันอยากตายบ้าหมามันอยากตายกับมืออีกาลีบ้า
เอา เจ้าเทียนอย่างลูกลา
สิหาน้ำมันซัดหัวมันนี่แล้ว
โอ้ยเหตุบาปเหตุเว้นแม่เป็นตัวละลายแม่นั้นแสนดีใจจะได้เดินมาหาลูกเจ้า
มัน
เจ้านั้นหูบอกว่าแม่ตามหาเจ้าเป็นระยะเวลาหลายฟาลาปีต่อลูกครั
สิมาตามหาที่แตกยังไม่เคยมีแม่เป็นหมาจักเจียดอก
บ เมียของเจ้าเป็นผู้ใดสนุกลาเจ้า
เป็นไงท้อง
แม่ของเจ้าเป็นไผก่อ
ข่อยเป็นลูกไม่เงี้ยทองว่ามันลูกหมาเด้
มันสิแม่เย็นท้องมาแต่ใส่ลูกคำเอ้ยเจ้าน่ะเป็นลูกหมาคักๆนั่นล่ะ
โอ้ยข่อยเนี่ยลูกหลานไม่เงี้ยทองอ่ะ
บ่เมียนดอกลูกคำเอ้ยอย่าบอกไปทั่วหลาย
แม่ไงเปียวน้ำพอนมา
ลูกหลาเอ้ยแม่นั้นหิวข้าวหิวน้ำแม่บ่ท่านกินข้าวกินน้ำหาข้าวหาน้ำให้แม่กินเนี่ยลูกหลานน้ำเย็นๆแม่ก็อยากกินตะลูกคร
คอยสิสาดใช่ไหม หัมาถ้าไหนมันกินเข่า
บ
มันก็กินขี่ถ้าต้องหมา
อย่าบอกไปทั่วหลายลูกหลา
ก็จะเป็นสร้างหมาซะเด้อ
ไปไปหยิบเฝ้าหาข้าวแม่แม่กินเนี่ยลูกหลา
ตายก็เพื่อกูมานี่แหละ บาดเน ฟังบทแอมเสียมลงไปให้คนด่า เมียใหญ่เอ้ย ว้าวบันกาทรงเครื่องเอ ว่าโตนั้นแม่นหมูหอง ว้าวให้ฟังอย่างตรงจองคือถ้าองค์เมาสักดางลืมว่าโตบ่เป็นกาคิดว่าแนวคันหงแก้ว ลาเป้ายศสาบ่มีเดียวลืมความหลังขังเต้าก่อนพอได้เห็นดอกมันดอนนางนางมามาเข้าไก่ พี่สาวไอ้บาดาเตียงมาขี้ขาขั้นตอนนี้มันบังอาจเข้ามาวัง บ่โหกลัวขันเป็นดังเอามาพี่อีแม่หมาใส่เงินบ่เป็น เอกพระราชินีบอนสีมาหอนขันบ่วอง ว่ากูเป็นกะโหลกเต่าคองอันใดหรือว่า สี่ สี่ สี่เด้อขันอีหา อีหมาเท่าขันขี้เยียนอีอาเขียนดอกฟอคนเด้อ เอามาพี่ หมาใจบ่เป็นกันยังวะ เฮ้ยพระทางนี้บ่าต้องรับตาตั้งที่ตรงนี้ เป้าหนีไปให้มันพ้นกลัวสิหากันลงแดงเออ แต่มันสั่งจัดจะได้เป็นเหม็นปุ๋ยแต่หมาไม่ใช่เลย มันจะเหม็นปุ๋ยบ้า ปุ๋ยหมาจะข่อยบ้าไม่ค้านไม่ข่อยเดี๋ยวนี้ เอาไม่ค้านบ้าเดี๋ยวนี้ ลางมึงมึงเด้อ อีหมาเท่านี้หนีไปอีหมาป่าเอาเสียมาใหญ่ กลัวบ่มีขันมันด่างเป็นมัวหมาขันเล็บจุ่มซุ่มกินขี้บาดังมือ ละเมืองสิแอบมาถ้าหนึ่งตีคือว่าอีมาเด่นนะกลัวแห้งเหม็นแถบลงแดงกะสร้างเนียงเข้ามาไกล ไปไปไปขันเดี๋ยวนี้เองหนีหนีเอาแสนขันมึงสาดขันตันตามมาสิมาหาดวงเขาในวังกวงบ่หวันควร นาง ละเมืองนั่นสมตั้งแต่ขี่บ่สมที่ตำหนักหลวง ดวงของมึงแค่แสงเทียนว่าอย่างดีกะหิงหอย สาดีนะของมึงนั้นต่อยตั้งเพียงดินขาดสินทางเสเสเด้อคันอีหางไปถ้าแม่อีแขวเหียนเดี๋ยวกูมีอันให้แก้กลาง ป้า สิโท อีมาบ้ากูแห่งดาแห่งนั้นนี่ กูแห่งตีแห่งนั้นไป ไล่พอใดแห่งเฉยนิ่ง อันความจริงตัวมึงนั้นโอ้จักกันกับกูอยู่ มึงเป็นแม่กันของกู แต่ยานคนนั้นสาผูกว่า กูนี่เป็นลูกหมา กูจักอยู่ที่ไม่ไง ใครเป็นลูกหมาจริงว่าใครใครใครลูกเต้าเห็นอย่างนี้ ไปทำเม อีขีดขาเออแนวดาแล้วเฮ้ยกู มาผู้ใดมาเอาไปไล่ทอได้แห่งมาคนนางแม่ใหญ่เอ้ยสั่งเขาคุณให้ตีขาสั่งเสนาเอาคอนพวงไปตายใส่กูบ่ห่วงอันแนวหมาขันบาไปไผกะขาขันซอยเตียงไล่ให้มุมออกจากที่ใกล้เขตที่ราชทานหัวใจบานขันสดใสบัดเป็นหนีขันไกลเว้น ดีใจแล้วละมันมันหนีแล้ว โอ้ย แท็กซี่เห็นว่าแต่มาโอ้ยโอ้ยใจข่อยยกไปกันหลงก่อนเถอะ ลายเห็นฝีมือของข่อยบ่ ยาต่อแย่เข้ามาพา แม่ใหญ่เอ้ยข่อยบอกเคยดอกหักหมาเกียดเสียนเกียดบ่อยากไก่มันไปแล้วจังแม่นเดียงเอวังจบไปทอนี่ พี่สาวใหญ่เจอมันดา บอกเสนานั้นตามตี